เห็นเห็น
เก็บม่วงยายลำไพ
ใช่ค่ะ
มะม่วงเขียวเสวยนะคะเด้อ มันอยู่สูงนะคะ มันสิเบิดแล้วนะ
มันๆ เนาะ มะม่วงมัน เก่งเนาะเจ้า ไปได้ทุกงา
โอ้ พนักงานนั่นหลายจะเปิด
เออ หลายได้ ตกที่ขี้ตมก็ห้าไปล้างเอา ตกที่ขี้ตมก็ไปล้างเอา แล้วเป็นเพอ งานนั้นเราค่อยไต่ไปนะ เดี๋ยวเด้อ เปลี่ยนมุม เปลี่ยนฝั่ง
จะตอบเป็นอยู่บ่
โอ้ย ฝั่งนี้ไม่เห็นก็แล้ว เอาฝั่งนี้ อยู่เทิงยอดมันบ่
เบิดแล้วฝั่งนี้นะเบิด
อยู่เทิงยอด ฮะ อยู่เทิงยอด
มันจะฝั่งทางพุ้น
เออ ก็จะเดาะมาฝั่งนี้ก็ได้ มาได้อยู่บ่ มาได้อยู่ดอกมาเหอะ มาได้อยู่ดอกงานนี่ตัวน้อยเท่านั้น โอ้ ลูกมันก็ตุลุตะเลนอยู่
งานนี่ดกหมู่เนาะ อ้านี่เฮ้ย
ยังตั้งหลายหน่วย
เออ
สามสี่หน่วย ค่อยว่าละต้อยงานนี่ละ ค่อยเอาลงหลายแล้วอันนี้นะ
บ่
ที่จริงนะจนว่าไม่ได้ป้องพี่อยู่ มือเขาก็ไม่ได้หนิงได้ เส้นได้ ไปเบิ่งเอาเด้อ โอ้ สุดยอด
ลงพร้อมกันไปเลย
<laughs>
ลงพร้อมกันกับมะม่วงไปเลยบอก
เฮ้ย ทิ่มลงเลยก็ได้ มันดินอ่อนอยู่
เบิดยังบัดนี้
หมดแล้วงานี้นะ
เอาแล้วงานี้น้อย เอาไม้มาดูไม่ถึง
ฮะ
นี่ จอดมาเหอะเอิญนี่ไม้นะ
แวบ เอ้า คือมี เอา โทษว่าคือมีเอาท่าทางฝั่งพู้นนำ
ที่ละเนาะ
เอาฝั่งข้างมดส้มเจ้าพู้นเด้ผู้
เอาเลยเด้
ยังมีเบิด
อ๋อ ส่งสิ
เอาให้มันหมดนะ อย่าให้มันเหลือ เพราะว่าเหลือก็มันบ่มีไผขึ้นดอก มีแต่มันสิสุกถิ่ม เดี๋ยวเด้อ สแกนก่อน สแกนก่อน ย่างหน่วยเตอนี่เด้ นี่งาพี่ละ หน่วยเตอสุดที่ เห็นบ่ นี่ นี่ นี่
ไหน
นี่เด้ นี่ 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 งามะส้มนี่ล่ะ
เออ งาเกาะนะ
เรียบร้อย น่าจะหมดแล้ว ลูกคนละกินเด้อ หมดแล้ว
โอ้ หอมเด้
หน่วยสุกมันน่ะละหอมนะ
ลงหงายอยู่
ลงหงายขึ้นหงายแล้วหงายมันหลาย
นี่คืองามะขาม ป่านลงเฮือน ป่า จักนาทีละ
6 ยังไม่ได้จบนะ ยังลงมาเรื่อยๆ
ใส่ถุงนำกันเลยเนาะ
เสื้อน้ำเดียวเลย มาแบ่งเอาแต่หื้นพวก เดี๋ยวหาหุ่นไปล้างก่อนบ่
เอามาล้างเฮือนบ่
ล้างน้ำมันด้วย คุณน้ำก็บ่แพ้ อ่ะ จบเลยบ่เนี่ย
เอามาพี่ โอ้หลายสิ
กองว่าหินนะ
เอามาล้างอยู่ ฉันไม่ได้สองถุงเนาะ
ได้ถุงทิมหน่อยนี่เนา
ว่าจะสะอ่อนว่ามันได้มาสุก
มาสุกมันได้อยู่สองหน่วย
นี่มันค่ะ อยู่สวนยายลำไพนะคะพี่น้องกันค่ะมากินกันได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ